ติดคุกนะเสา7รวม 2.0 มันจะไปรวม 2.0 ทำไมวะ รอสูพาวรถมาก่อน แต้มหมดแล้วหาอะไรพนันหน่อย มึงชอบใช่ปะการพนันอะชอบใช่ปะ มึงพนันกับกูปะว่ากูเดินไปทักผู้หญิงเขาจะตอบครับหรือคะเอาปะมึงชอบใช่ไหม เอาดิเปิดโพสมาดิมา เดี๋ยวกูทักผู้หญิงให้คนหนึ่ง เราดูดิเขาจะตอบครับหรือคะ มาดิ เปิดแต้มเลย รอรถแป๊บ คือเขาจะตอบประโยคอะไรก็ได้อะแต่เราสนใจแค่ครับหรือคะโอเคปะ เออลองดูผู้หญิงว่ามันจะครับหรือคะเอาดิเอาดิเอา ถามก่อนผู้หญิงทั่วไปหรือหน่วยงาน ไม่ต้องไม่เกี่ยวครับผมจะทักใครก็ได้ไม่เกี่ยว ผมทักใครก็ได้ คือเขาจะตอบแบบว่าไงครับว่าไงคะอะไรคะอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยไม่สนเราสนแค่ครับหรือคะแค่นั้นพอ20 นาทีหนูเปิดทำบ้า20 นาที ครับแบบไม่มีรอเรือเลยไม่มีใครมานั่งครับรอเรือหรอก ทักว่าอะไรไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจว่าทักไม่ต้องสนใจว่าทักว่าอะไรสนใจแค่ว่าเขาตอบว่าอะไร น้องบีมเปิด2 นาทีก็พอแล้วมั้ง <laughs> เปิด20 นาทีจะบ้าเหรอ เปิดซะนานเร็วโห ลงใหม่ลงใหม่ แล้วมารวม2.0แล้วกูไม่มีรถเนี่ย อ๋อปิดก่อนได้โอเคเอาเปิดเลยแทงเลยแทงมาเลยมา เออปิดลงแต้ม45โหเอ้ยเคอร์ฟิวอีกสัตว์เอ้ย แล้วกูก็ไม่มีรถเนี่ย คุณพี่ครับ ไม่ตอบกูด้วย ไม่มีมีแต่500โลไอ้เหี้ยแล้วเขารวม 2.0 กันเนี่ยโอ้โห ฮัลโหลวัยรุ่นยืมรถหน่อยได้ไหม ยืมรถหน่อยได้ไหม ได้แหละ
ไปไหนอะพี่
ยืมไป 2.0 เดี๋ยวมาได้ปะ
โอเคโอเค
เฮ้ย GTB มันก๊อปจังวะ มันดูดีอย่างวะ GTB ซื้อรถลาไปขี่ตะคัน ตังไม่มีแน่ชิบหายหมดตูดแล้ว
เบลหน่อยมาเล่นกับเบลในตัวนะตัวหน่อย ยิงหน่อยยิงหน่อย
วิชั่นหน่อยดิ
พี่ขับไปพี่ซิโร่ขับได้ไหม
มาไม่ขอคนนึงมาทีที่หน่อย
ขึ้นรถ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 กูล่น
เลือกก่อน นิกกี้มานี่นิกกี้
ออกคนนึงคนนึงเรียนลูกสอง
นิกกี้
มาตรงนี้หน่อย
เบล
มาฆ่าเลเบลหน่อยมาฆ่าเลเบลหน่อย มาฆ่าเลเบลหน่อย
เลเบลเพื่อนตายเยอะ
ไม่มี รีเพื่อนด้วยนะ
ชุบก่อน
หาทำเองกูดิ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ตำรวจครับตำรวจครับ
เข้านะ เดี๋ยวนี้วิ่งไปพี่วันนี้วิ่งไปนู่นโฟกัสโฟกัสเอาของให้ผม
ออกไม่ได้นี่
เอ้ยมึงบอกตำรวจบอกตำรวจให้ชุบเพื่อนบอกตำรวจให้ชุบเพื่อนเล่น
เพื่อนหน่อยชุบกันเยอะ
ตำรวจชุบเพื่อนด้วย
เยอะเล่นด้วยกัน
เรื่อยๆเรื่อย
นี่รถเลยน้อง
เอ้ยเนี่ยตก
ไอ้ตำรวจดี
ไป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 เอาไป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 
เอาไปโลหน่อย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 
วิชั่นหน่อยวิชั่นที่มาอยู่ไหมวิชั่นที่มาอยู่
นี่นะตู้ ตัวนี้ตายอยู่นะตู้ตัวนี้ตายอยู่นะตู้
เพื่อนโดนไฟเผา
ไปเอาไป ไปนิกกี้อย่าพวงเล่น ตัวไป ให้เทละไป
เทไม้ให้เดี๋ยวเทไม้ให้
ยิงไว้เดี๋ยวพี่จะยิงเข้าไฟนะน้อง
นะเลจะชุบนะเลชุบนะยิงได้ยิงได้
เอ้าไอ้นิกกี้
เจ็บแม่แล้วกูกดนาโนด้วยไอ้เหี้ยมา
นิกกี้ตาย
โอ้มันตีอะไรกูวะ
สลบชุบเพื่อนได้ไหม
เอาแบ่งออกไปทำคดีแบ่งออกไปทำคดีแบ่งออกไปทำคดีนี่คนนึงนี่คนนึง
ทำคดีอะไรตำรวจทำคดีอะไรผม
สองหนึ่งคน
ทั้งสองคนได้ไป
เฮ้ย
โทษ
รถไปไหนหมด
ใครว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอ ใครว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอ
ไม่ตายใช่ไหม
ทีสิบเคมาอยู่ทีสิบยังเคมาอยู่ทีสิบเคมาอยู่
คนไหนไม่ใช่ก็
อันนี้เพื่อนเราเหรอ
หลังตู้แย่หลังตู้แย่หลัง
เออจะมาคำคดีอะไร นี่แค่อุ้มกูก็ผิดแล้วเนี่ย แค่อุ้มกูก็ผิดแล้วเนี่ย
ไปทำคดีหน่อยครับ
ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง
มีพอเคมาอยู่พอเคมาอยู่เห็นไหมพอเคมาอยู่พอเคมาอยู่
เล่น
เขาจะชุบนะเขาชุบเขาชุบ
ข้างหลังไหนมาช่วยข้างหลังไหนมาช่วยข้างหลังไหน
เบนบูได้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 
ตกรถตกรถตกรู้ตกรถคนนึง
หล่นนะอุรุตกนะอุรุ
อุรุหล่นอุรุหล่นเล่นอุรุหล่น
เดี๋ยวกูเล่นให้
เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้
กูตาย
ถือปืนหน่อยถือปืนหน่อย
ชุบเบลหน่อยชุบเบลหน่อยได้
ชุบไอเบลหน่อยชุบไอเบลหน่อยชุบไอเบลหน่อย
มาพี่ซ้ำให้
ขึ้นรถกลับไปนะอุรุขึ้นรถนะอุรุกลับขึ้นรถนะ
ตกรถตกรถคนนึง
ไอคนเคมาคนเคมาดูตีใส่แล้ว
ปังขึ้นตรงล่างขึ้นตรงล่างขึ้นตรง
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นตาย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  นาตู้นาตู้กลับมาหลังหน่อยกลับมาหลังหน่อย
พี่ชุบไอเลสเองเดี๋ยวพี่ชุบไอเลสเอง
ตู้กลับมาหลังหน่อยนาตู้อ่ะนาตู้มาหลังหน่อย
ล็อกรถหน่อยระวังหลังระวังหลังหลังเข้า
ชนตายได้
กดให้แล้วกดให้แล้ว
นาตู้ไปมาหลังหน่อยนาตู้ไปมาหลังหน่อยนาตู้
ชุบไปชุบไปซีเนอร์
ไปชุบไปชุบไปชุบไป
พี่ตีดิพี่ตีให้มือพี่ตีให้มือ
ไอ้ การถือมีดหน่อยถือมีดหน่อย
ระวังหลังระวังหลังระวัง
ถือมีดแต่อย่ารถไม้ถือมีดแต่อย่ารถไม้ถือมีดแต่อย่ารถไม้
เอาวิชั่นไหนเอาวิชั่นตรงไหนเอาวิชั่นตรงไหน
ไม่ไปเลย
ตู้เขียวยังไม่ตายนะ
ไปยังเอาต้นออกไปยังเอาต้นออกไปยัง
สลบไหม
ไม่ ชาติขึ้นรถไปแล้ว
เฮ้ยมาช่วยหน่อย
ตบหน่อยกระตบหน่อยกระตบหน่อย
ทีสิบยังเคมาอยู่เห็นไหมทีสิบยังเคมาอยู่ ทีสิบยังเคมาอยู่เลยเขาชุบเพื่อนแล้วทีสิบจะชุบเพื่อนมาหน้าตำรวจมาหน้าตู้หน่อย
ไปหน้าตู้หน่อยหน้าตู้แย่
ยิงเรามามึงติดปืนตี
ข้างหลังหน้าตู้แย่
ทำให้
มีหน่อยมีหน่อย ตำรวจใครมีรถ
ตู้หน่อยนะตู้หน่อย
ตู้
ตู้ในตู้ในตู้
เพื่อนไปชุมนะพี่
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตู้นะในตู้ในตู้ในตู้
ใช้มีดเอาไม่ต้องยิงแล้ว
เขาชุบเพื่อนเห็นไหมทางซ้ายมือทางซ้ายมือเห็นไหม
ข้างบนข้างบนชุบเพื่อนอยู่บน
เขาชุบเพื่อนอยู่ข้างบน
ไอ้นี่พี่เล็กขึ้นไปพี่เล็กขึ้นไป
คนสิ
ตีมาเทียแดงตีมาเทียแดงพี่ตีมาเทียแดง
รู้ใช้ต้นคดีไหมไม่รู้นะพี่
สลบแล้ว
อุ้มมาก่อนพี่ตาตายอุ้มมาก่อนอุ้มมาก่อน
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่สลบ ระวังหลังเข้า
เอาศพอากาศข้างหน้าเอาศพ
ให้
เอาศพอากาศข้างหน้า
ดูหลังให้ด้วยนะดูหลังให้ด้วยนะ คือไปช่วยพี่เล็กหน่อยคือไปช่วยพี่เล็กหน่อยที่ตีมาเทียแดง
คนนี้เวลาจอคนนี้เวลา
มีดี
จอ
ไม่ต้องยิงแล้ว
ไม่
ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิง
เย็ดแม่เพื่อนกูทำควยกันหมดเนี่ยเฮ้ย
ไปข้างหน้าเลยถือปืนไปข้างหน้าไปช่วยเพื่อนข้างหน้า
กำลังหา
ที่ตีมาเทียแดง
ยังไม่ตายไม่เหรอตาย เอาศพไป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 
รถล็อก
เฝ้าศพด้วยเฝ้าเอาคนเลย
เออเล่น ไล่ไปไล่ไปกูเฝ้าอยู่
ไม้นะเปลี่ยนไม้นะ เฮ้ย
ใครอยู่อะไรเฮีย เดี๋ยวกลับไปแก้เดี๋ยวกลับไปแก้เดี๋ยวกลับไปแก้แน่ เฮ้ย หรอ หรอ เฮ้ยมึงลองขึ้นรถดิรถล็อกปะวะมึงลองขึ้นรถได้หน่อยดิลองขึ้นรถหน่อยดิรถล็อกปะ
รถตำรวจหลุดนะครับ
เออไม่ล็อกใช่ไหมสัตว์เจอกูไอ้เหี้ยมันนี่
มึงจะเอาต่อ
เอาอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเอาไปเยอะแล้วด้วย ตัวบั๊กเปล่า กูใส่นาโนลูกซองมันยิงนาโนไม่เข้า ช่วยเพื่อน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  อย่ายอมไปสัตว์เอาให้หมด
โอ้โหเยอะจัด
ดิช่างตะบงตบ
เฮ้ยเขาตบเพื่อนนะเขาตบเพื่อน
จบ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 
อย่านัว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 
จอนถอย
อย่านัว
เอาศพเขาออกใจเย็นไปงานเอาศพเขาออกเอาศพเขาออกเอาศพเขาออก
มา
เดี๋ยวมาเล่นไป ยิงไม่ได้ชนออกไปยิงไม่ได้ชนออกไปเพื่อนจะได้เล่นง่ายข้างหน้าจะยิงไม่ได้ชนออกไป
หน้าท่อแดงเนี่ย
กูเนียนก่อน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 
อุ้ยเสียโดนยิงในตู้
ใส่อยู่เลยอ่ะไม่ใครต้นคดีพวกมึงก็เช็คเนี่ยเช็คเสร็จเนี่ยมันก็ปิดแรมเพจเลยแล้วก็ออก
ใครแม่งออกช้าเจอกูไอ้สัตว์
เดี๋ยว มีไหมใครไล่ต้นคดีมามึงมาดูถ้าไม่มีก็ปิดแรมเพจให้หมอมาเอามันนานแล้วเนี่ย
ปิดเคอร์ฟิวปิดเคอร์ฟิว
เออปิดเคอร์ฟิวเนี่ย มีไหม
เชี่ยรู้อีกแม่งรู้อีกแม่งรู้ไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ
ใต้เลเวลได้ยังได้เพื่อนยัง
พี่ยัง
อยู่แคนดี้อยู่แคนดี้
กลัวไปแกล้งคนที่จกแคปด้วยว่ะ เอาไปจอดรอดูดิไม่กันหนีวะ เชี่ยแวนตาย ยกเลิกเคอร์ฟิว จบไป อุ้ย เฮ้ยโทษเฮ้ยโหล สัตว์เอ้ยเดี๋ยวผมไอ้นี่กูอีก นี่ท้ากันนะจะท้ากันนะจะท้ากันนะครับหรือค้านะ ขอผู้หญิงครับ
ครับผม
อ่ะ
ได้ยินไหมครับว่าไง
ได้ยินครับลองขึ้นรถหน่อยได้ไหมครับว่ามันล็อกหรือเปล่า คันนี้ครับคันนี้ครับคันที่ผมขับอยู่
ไม่เหรอ
ใช่ครับคันนี้ครับเนี่ยที่ผมขับอยู่เนี่ย รถตำรวจเนี่ยครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ โอ้โทษครับโทษครับ อ้าวสรุปยังไงครับผู้หญิงตอบครับนะเมื่อกี้ตอบครับนะชัดเจนนะแจกครับแจก ไหนใครแทงอะไรเยอะไว้เหี้ย เองเป็นผู้หญิงนะเว้ยครับเลยวะ <laughs> ทำไมพูดครับวะเออไม่รู้เหมือนกัน ลืมถามชื่อเลย ฮัลโหล
พี่จอดรถปะ
เออเบิกไว้แลนเขียวแหละ เอาใหม่เหรอเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้อยู่แล้ว ก็ผมจะทักผู้หญิงแล้วผู้หญิงจะตอบครับหรือค้าแค่นั้นนะครับหรือค้าหรือขาก็ไปเลือกเอาแล้วกัน เดี๋ยวก็เปิดหวอเข้าที่จบครับก่อน เชี่ยรถแม่งโคตรแรงเลยสัตว์ เดี๋ยวกูเอานี่แหละเดี๋ยวกูเอาอนาชีนี่แหละ เฮ้ยอ๋อรถมันคนละ tier ใช่ปะ มันคนละ tier รถมันคนละ tier รถมันคนละ tier มันต้องรถอะไรวะถึงจะไอ้นี่ได้อะ มันต้องพรมแดงเหรอ อ๋อไม่รู้เย้จบ เหงาเลย จะได้คันนี้มาด้วย ลงยางลงแต้มเสร็จยางลงแต้มเสร็จยาง แต่เสียงคนเมื่อกี้ดูโตๆอยู่นะ ไหนวะเยซูอันนี้รถ เชี่ยแม่งเอ้ยรถแม่งเสือกล็อกกูสาดได้เอามา
พี่ดำ
ฮะ
เดี๋ยวว่าโดนตำรวจจับ
ไม่รู้ จะเอายางปิดยางปิดปิดแล้วบอกปิดแล้วบอก กูทำเอาคันนี้ไปทำเชี่ยได้ดีวะ
เอาทำอะไรไม่ได้เลยพี่
ไม่โคตรโจทย์เลย
อย่างงี้
อะไรโตหมายถึงแบบดูแบบว่าเป็นสาวใหญ่แล้วสาวโตแล้วไม่ได้แบบเป็นเด็ก เอายังคอนโด จอดแม่งนี้แหละไอ้สัตว์ พี่ยืมรถเขามาทิ้งมา2.0เออว่ะไอ้เชี่ยไปเอารถมาคืนเขาก่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยวัยรุ่นกำลังไปเอารถมาคืนให้นะแป๊บนึง
ได้พี่
ครับ
พี่ดำขอรถคืนได้ไหม
ได้
คอซิต้า
ได้ 20,000
สอดอได้ไหม
200,000 200,000
มันเยอะไป
200,000กูมึงล็อกรถแล้วเนี่ยกูเห็นอยู่ตอนแรกไม่ล็อกแล้วมึงกูขับไปอีกทีมึงล็อกกูไม่ลงด้วยกูขับยันเมืองลีอ่ะ200,000
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามก่อน
200,000
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโทรกลับพี่ดำ
อ้าวก็เดี๋ยวก่อนเสียหายนะคือพี่เอาไปทำนู่นทำนี่โดนนะแล้วจับตัวไม่ได้นะบอกก่อนตำรวจโดน report กระจายนะ
จับตัวได้ครับมีพี่ขึ้นรถอยู่คนเดียวครับ
ไม่ใช่หมายถึงพี่เอาแบบไปยิงนู่นนี่นั่นสร้างความวุ่นวายไปจ่อเปิดหวอคนจกแคปไล่เคสยาไม่มีใครรู้นะบอกก่อนนะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
200,000ก็ไปคำนวณความเสียหายเอา ปิดยาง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 ปิดท้ายยางปิดยาง ไหนรอดูดิรอบนี้เป็นท้ายที่อะไรเยอะวะเอ๊ะมันลงครับเยอะว่ะรอบนี้
พี่เขาจะ
โทษทีครับผบเลยเหรอใช่ป่าวะ บอกรถไปคืนเขาก่อน นี่คนนี้เสื้อม่วงเสื้อม่วงเสื้อม่วง <coughs> ปิดยางปิดท้ายยังปิดท้ายยังปิดท้ายยัง ปิดท้ายใช่ไหม คุณผู้หญิงครับ
ครับ
<laughs> ไม่มีนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับพี่ดำได้ยินไหมครับผม
ได้ยินว่าไงครับ
นี่ พี่จะ ไออะไรก็ ถ่ายค่ารถใช่ไหมครับผม
ได้ไหม200,000ได้ไหม
แสนพี่มันเยอะไป10,000ได้ไหมครับผม
โอ้โหสน้อยเลยพูดเล่นแย่ซีโร่เล่นเฉยๆเนี่ยจอดไว้ให้ที่เรเบลเล่ามาเอาได้เลย 2.0
อ๋อที่เรเบลใช่ไหมครับผม
ใช่
ไอส่วนเรื่องไอที่ตำรวจไม่ได้ใส่ชุดก่อนเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผม
โอเคครับ
พี่ได้มาแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
พี่ลองทักผู้หญิงว่าไงครับไม่ได้กูเป็นคนผู้ชายไม่พูดขาพูดขามึงใช่กูไปทักทำไมไม่ใช่แต่กูซ่อมรถให้แม่งก่อน สารยืมรถแม่งมาแม่งก็ใจดีด้วย